สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับช่อง Poodee Channel ในวันนี้นะครับเราก็มาที่บ้านยาย แล้ววันนี้ก็เป็นวันแม่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูตอนที่ มีเค้กกันเลยไปกัน Happy birthday to you Happy birthday
เอา ใครเป็นคนถือเค้กเอ้า
to you
เอาถือเค้กไป
Happy birthday
เพราะมากเลยอะครับทุกคน เพลงเพราะจริงๆไปฟังกันต่อเลยยาฮู
Happy birthday to you
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอีกรอบนึง
Happy birthday to you
Happy Happy birthday
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
มึงทำไมต้อง
คนร้องอะ
พ่อมึง
Happy birthday to
โอ้
ยายแด
เอาเป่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 า
ง เย้
เอาเร็วเร็วเร็ว เอาดิโอ้โหเฮ้ยเร็วเร็ว
เย้
โอ้โห
เย้ หมดแล้วเค้กของเรา
พ่อมีเมียใหม่เนี่ยมึงร้องไห้
น่ากินมาก มา เดี๋ยวเราให้คนวันแม่กินกันเลย
อันนี้นี่นี่
วู้
เอามี
แต่เอาชามมา
นี่นะครับ
นี่แล้วเหรอนี่นี่นี่
นี้
นี่นะครับเราก็จะ
วันแม่เขาแถมให้ด้วยนะเนี่ยปกติมันราคาปอนด์หนึ่ง
ขึ้นมา ว่าหน่อย อ้ำว้า
อันนี้เขาทำแถมมาให้เป็นว่า 2 ปอนด์
วอร่อยไหมครับ
ใครอ่ะ
บอกความรู้สึกหน่อยครับ
สั่งเขากูสั่งเขามา
รสชาติเป็นไงครับ
รู้จักเขาอ่ะ
แซ่บ
แซ่บ
เขาบอกว่าในฐานะวันแม่ครับเพิ่มขนาดให้ครับ
อร่อยมากครับผม
อืม
อร่อยมากครับช้อนแค่นี้กินต่อไม่ได้แล้วนะครับผม
แต่ราคาปอนด์เดียวครับเนี่ย
โอเคนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์
ไม่ใช่เขาจะ
กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ
ตรงนี้
โอเคนะครับบ๊ายบาย
ตรงนี้
เจอกันคลิปหน้าวู้ฮู้
เอาดีเก่ามันเหลือ